กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง PC Channel นะครับช่องที่จะพาเพื่อนๆนักลงทุนมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับวันนี้นะครับก็เป็น วันเปิด ipo ของหุ้น Or วันแรกนะครับผม ที่ หุ้น Or นะครับเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกนะ ผมก็ได้ทำการจองซื้อหุ้นไว้ 600 หุ้นนะครับผมของหุ้น Or แล้วถามว่าถ้าเราซื้อไปแล้วนะครับเราจะทำไงต่อ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูพอร์ตของผมนะครับแล้วไปดูว่า ผมจะทำยังไงต่อกับหุ้น Or นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการทำอะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับหุ้น Or ในพอร์ตของผมนะเดี๋ยวตามไปดูกันครับ โอเคครับเราก็เปิดสตรีมมิ่งขึ้นมานะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:49 น.นะครับตอนนี้ตลาดก็ยังไม่เปิดนะครับผมแต่หุ้น Or ของผมก็เข้ามาในพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จำนวน600หุ้นนะครับในราคา18บาท ราคาเปิดนะครับเช้าวันนี้ของ Or อยู่ที่28บาทนะ ผมก็จะทำการขายเลยนะครับผม ขายในราคา28บาทเลยนะครับผมสำหรับหุ้น Or ก็ผมคิดว่าราคามัน น่าจะเกิน ราคาเป้าหมาย มากเกินไปนะครับผมก็จะทำการขายออกนะครับสำหรับหุ้น Or โอเคผมตั้งขายเลยนะครับ เดี๋ยวรอตลาดเปิดนะครับผมก็มาลุ้นกันว่า ในราคาเปิดของจริงๆของ Or นะครับจะอยู่ที่28บาทหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว ตลาดเปิดเราก็จะมาดูกันนะครับ โอเคตลาดเปิดแล้วนะครับผม ก็ราคาเปิดนะครับของ Or ก็อยู่ที่ 26.50 นะ แต่ มันก็ไม่ได้เปิด28บาทจริงๆนะครับผมก็เลยเปลี่ยนราคานะครับมาเป็นที่26บาทนะครับ เพื่อให้ ได้ขายหุ้นออกนะครับผม เพราะว่า 26 บาทก็ มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 50% แล้วนะครับ ก็ถือว่าพอใจนะครับ ผมก็ทำการขายออกในราคานี้เลยนะครับผมก็ทำการขายออกเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคก็แมทแล้วนะ ผมก็จะบวกมา ได้กำไรมา 5,073 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูราคาไล่ของ OR นะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห แรงซื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูกันต่อไปนะครับว่า OR จะปิด วันนี้นะครับ ราคาปิดของ OR จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการขายหุ้นนะ ก็เรียกว่าขายหุ้นนะครับของหุ้น OR ออกไปนะครับผม สำหรับ หุ้นที่ผมจองไว้ตอน ipo นะครับผม ของหุ้น OR นะ ผมก็ทำการขายไปนะครับผม เพื่อเอากำไรนะครับ เพราะว่านะครับหุ้น OR เข้าเทรดวันแรกนะ ก็อยู่ที่ 18 บาทนะครับผม หุ้นก็ได้ขึ้นมานะครับ อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 26 บาท 50 นะ ผมก็ขายได้ในราคาที่ 26 บาทนะครับผม ก็ผมคิดว่าที่ขายไปเพราะว่า หุ้นนะครับมันได้ขึ้นมาเกินปัจจัยพื้นฐานของมันนะ ซึ่ง ผมคิดว่า ถ้าราคาน่าเก็บนะของหุ้น OR มันจะอยู่ที่ประมาณ 20-22 บาทแค่นั้นนะครับผม แต่หุ้นวันนี้นะครับเปิดมาโดดมากก็ ขึ้นมา 26 บาท 50 นะสูงสุดในราคาสูงสุดนะครับ ผมก็คิดว่ามัน เปิดโดดเกินไปนะ ผมก็เลยทำการขายเอากำไรออกนะครับผม แต่จะซื้อหุ้นกลับหรือไม่นะครับ ผมก็คิดว่า เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะว่า กลุ่มหุ้น OR นะมันอยู่ใน ตามจริงเลยนะครับ มันอยู่ในกลุ่มค้าปลีกนะ แต่มันเป็นการขายค้าปลีกนะครับผม ซึ่งผมก็มีหุ้นค้าปลีกอยู่แล้วนะครับ ใน พอร์ตของผมก็คือ CPALL นะ ผมก็เลยคิดว่า ผมจะไม่ถือ OR นะครับผม เพราะว่าผมมีค้าปลีกอยู่แล้ว ที่ ต้นทุนที่ก็ไม่แพงมากนะครับผม แล้วก็พื้นฐานก็ คิดว่าCPALL นะ ก็ยังมีอนาคตอยู่นะครับผม ผมก็เลย ไม่ซื้อเพิ่มนะครับสำหรับหุ้น OR เพราะว่ามันเป็นการซื้อค้าปลีกที่เยอะเกินไปนะครับผม ผมก็คือเลือกเอา CPALL นะ อยู่ในหุ้นพอร์ตของผมต่อไปนะครับผม แต่สำหรับใครนะครับที่อยากจะถือหุ้น OR นะครับผมก็รอให้ราคามันย่อลงมาสักนิดนึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 22-23 บาทก็ น่าจะถือยาวได้นะครับผมส่วนผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าหุ้น OR ก็มีพื้นฐานที่ดีนะครับ เหมาะสำหรับการ เก็บในระยะยาวนะครับผม เพราะว่าการอัตราการจ่ายปันผลของหุ้น OR เขาก็บอกว่า ได้กำไร จะจ่ายปันผล 30% ของกำไรนะ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5% ต่อหุ้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับการออมในระยะยาวนะครับผม ส่วนอนาคตของ OR จะเป็นยังไงนะครับ ก็คอยติดตามกันดูนะครับ ส่วนผมก็คิดว่ามันก็จะเติบโตไปได้ในระยะยาวนะ แต่ว่าคงไม่ เป็น growth stock ที่หุ้นที่โดดขึ้นไป ที่มี growth มากนะครับผม ส่วนผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็คงจะไปเรื่อยๆเหมือนคล้ายๆ CPO นะครับผม เดี๋ยวยังไง ก็ฝากเพื่อนๆที่จะถือนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลนะครับ แล้วก็ ดูวิเคราะห์ ของหุ้น OR เยอะๆนะครับผม เพื่อเป็นการ ไม่เสี่ยงต่อการถือหุ้นนะครับผม แต่หุ้นตัวนี้มันก็ดีอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นที่ หุ้นใหญ่นะครับผม Market Cap เยอะนะครับ ก็ถือว่า คนที่ยังไม่มีก็ หุ้นค้าปลีกนะ คนที่ยังไม่มีหุ้นค้าปลีกนะครับ ก็ถือได้นะครับ ในส่วนตัวของผมนะ ก็ไม่มีอะไรครับผม คลิปนี้ก็ มา ทำการซื้อขายหุ้น OR ให้ดูนะครับผมว่า ผมได้มาแล้วผมจะทำยังไงกับหุ้น OR นะ ก็คือผมขายออกนะครับ เพื่อทำกำไรนะครับผม ในหุ้น OR นะ ก็คิดว่าก็พอใจนะครับสำหรับ OR นะที่ขายได้ราคานี้ ก็ไม่คิดว่าจะ โดดขึ้นมาขนาดนี้นะครับสำหรับหุ้น OR ก็ถือว่าเป็นกำไรในตรุษจีนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีครับ